สวัสดีครับพี่น้องชาว airsoft กัน วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Maruzen เป็น Air Hocking อัดลมชักยิง ตัวนี้ผมได้มือสองมา ข้อมูลตัวนี้ไม่ค่อยมีเลยก็คือมันค่อนข้างหาข้อมูลยาก เป็นปืนญี่ปุ่น งานค่อนข้างเก่ามากเลยตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าประมาณกี่ปีนะ แต่น่าจะนานมากเลยตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูจุดเด่นแล้วก็รายละเอียดของเขา ตัวนี้ไม้เนี่ยเป็นไม้แท้ๆเลยนะ เป็นชุดแต่งนะ เพราะว่าไม้เดิมมันไอพันท้ายเดิมของเขาเป็นแบบพลาสติกสีดำเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู แต่อันนี้เป็นแบบไม้ชุดแต่งของเขา เป็นไม้แท้ๆ ลายก็ค่อนข้างสวย ผมชอบดีไซน์ตรงพันท้าย มันค่อนข้างสวยกว่ารุ่นอื่น แล้วก็ตัว safety ของเขาก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่น ในโมเดลปืนจริงผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นอะไรนะ ก็เพราะว่าหาข้อมูลไม่ค่อยได้เลย หาข้อมูลค่อนข้างยาก อันนี้คือรางจับ scope ของเขาจะเป็นแบบนี้ ไม่มีตัวคั่นล็อก ตัวลำกล้องก็จะเป็นแบบลดขนาด ความโตก็จะยาวมาถึงนี่แล้วก็เริ่มเว้าลงลดขนาดไป เด่นของลำกล้องเขาก็คือท่อรีดเขาให้มาเสมอลำกล้องเลยครับ เสมอมาเป๊ะๆเลย มี marking อยู่ด้วยนะครับ ระบบแปลกๆอีกจุดหนึ่งก็คือไกของเขาจะเป็นไกสองชั้นคล้ายๆของปืนกล็อกนะครับ ก็คือถ้ากดไกไม่เต็มมือไม่เต็มนิ้วมันก็จะไม่ลั่นนี่นี่คือกดไม่เต็ม อันนี้กดเต็มมันก็จะลั่นได้ช่องแม็กของเขาก็คล้ายๆกับ VSR เลยนะ คล้ายๆกัน อ่ะ magazine ของเขา นี่คือ magazine ของเขา จุประมาณ 30 นัด มี marking นี่คือรุ่นของเขา เดี๋ยวจะให้ดูชุด hop ของเขานะครับ ชุด hop ของเขาจะอยู่ ใต้นี้ เห็นไหมครับ รูเล็กๆ ใช้หกเหลี่ยมขัน ตัว ท่อรีดกับ ยาง hop ของเขาจะเป็นตรงรุ่นนะครับ จะไม่สามารถใช้กับค่ายอื่นได้ แต่มันก็ไม่เกินความสามารถของคนไทย สามารถส่งไปทำก็ได้หรือว่าจะดัดแปลงเองก็ได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันใส่ยาง hop GBB ได้ไหมนะ ยังไม่ได้ทดสอบดู แต่ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆ เราก็ ส่งให้หมวดตู่สไนเปอร์ทำให้ครับ งานคนไทย ชิ้นต่อไปก็คือชุดยิงกับกระบอกสูบของเขาคล้ายๆ VSR 10 เลยครับ คล้ายๆกัน กระบอกสูบ ลูกสูบภายในก็คล้ายๆกัน อะไรก็น่าจะหาไม่ยากตรงนี้ ต่อไปก็เป็นงานรีวิว ของแต่งที่ใส่ไปก็คือมีแค่ scope อย่างเดียว scope เป็น Vector Optic ตัวนี้เป็นซูม4เท่าตายตัว แล้วก็ฝากระดกอีกหนึ่งชิ้น ตัวนี้ไม่สามารถปรับซูมได้นะ ปรับได้แค่ตั้งบนล่างซ้ายขวา ข้อดีคือราคาถูก แล้วก็เลนส์ใสมาก ตัวนี้ความแรงของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 280-290 fps ด้วยความที่เป็นปืนญี่ปุ่นความแรงก็จะไม่สูงมาก ข้อดีก็คือความแรงไม่สูงมากก็จะทำให้การ ชักหรือขึ้นลูกเลื่อนง่ายขึ้น สามารถใช้นิ้วก้อยชักได้เลย แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ พอในเมื่อความแรงไม่สูงมาก เสียงตัวปืนค่อนข้างเบามาก เบามากๆเลย แทบจะไม่ได้ยินเลย จะได้ยินแค่เสียงสปริง เดี๋ยวจะไปยิงให้ดูนะ ทดสอบให้ดูว่า ความแม่นยำเป็นไง ทดสอบที่ระยะ 15 เมตร ด้วยลูก 0.20 กรัม ยิงไปทั้งหมด 9 นัด มี 3 นัดแรก หลุดมาล่าง นอกนั้นขึ้นบนเป็นกลุ่มประมาณนี้ครับ ด้วยความที่ปืนมันเก่าแล้วก็ได้ประมาณนี้ระยะ 15 เมตร ก็ถือว่า กลุ่มกระสุนก็ค่อนข้างใช้ได้ ท้ายก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นปืนสะสม เหมาะกับลงสนามไหมก็เอาลงได้ ส่วนเรื่องอะไรก็ สามารถ DIY แปลงดัดแปลงขึ้นมาใช้งานได้ หรือว่าทำเองไม่ได้ก็ทักหาหมวดตู่สไนเปอร์เลยครับ ให้แกสร้างชิ้นงานขึ้นมาใหม่ให้ได้เลย สุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวตัวไหนให้ชม ก็ ติดตามไว้เลยครับ ขอบคุณครับ